สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ อ่าตอนนี้ เดินทางมาฮอดสถานที่เล่นแสดงมื้อแลงแล้วเด้อ สามแยกหนองผะองค์ อำเภอลำปลายมาศครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาฮอดสองคันแล้วครับคันของพ่อยุทธ ตอนนี้มาฮอดสองคันแล้วเด้อ เดินนี่สถานที่แห่งนี้แหละครับมื้อแลงครับ ทางด้าน พี่น้องเจ้าภาพเพิ่นว่าคือสิเป็นไอ้งานงานบุญออกพรรษานี่แหละครับ งานบุญออกพรรษา ตักบาตรเทโวมื้อวันที่สิบเจ็ดสิบแปด เทศกาลออกพรรษาหน้ากฐินครับบ้านเฮา บาดนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว หลังจากออกพรรษาไปแล้วก็เป็นงานกฐินครับ มีระยะเวลาเดือนหนึ่ง สามแยกหนองผะองค์ มารอบที่แล้วนั่น เอาซ้ำเอาบุญบั้งไฟครับ ฝนนำตกจนฮอดตีสี่ ที่พี่น้องเห็นคลิปบอสโจมาไต่ กบไต่อึ่งอยู่หลังเวทีก็อยู่หม้องนี้แหละครับนี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว มื้อนี้ปลอดฟ้าปลอดฝนครับแห้ง สถานที่ บ่มีน้ำครับ เดินดีเดินดีมื้อนี้ มาแล้วครับมาแล้วพอหยุดก็มาแล้ว พ่อใหญ่วันก็มาฮอดแล้วครับ เอาทีมงานเข้ามาแล้วลัง เข้าแถวใส่ลายใส่ลายมาแล้วบัดนี้ มาแล้วครับต่อกลกันมาแล้วครับสามคัน รถขนรถ จอ รถลิฟต์มาฮอดแล้วครับ ไปเคลียร์รถแม่เจ้าหน้าที่แม่ เจ้าหน้าที่ไปเคลียร์รถทีมงานกำลังเข้ามานั่นให้เขาเจ้าจอดใส่ เจ้าหน้าที่ครับผู้ดูแลสถานที่เลี้ยงรถพะนะ เอา เอามาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วครับ ระยะทางสองร้อยกว่าโลครับมื้อนี้ เรียนต่างคนก็ต่างเรียน สองร้อยกว่าโลก็บ่มันธรรมดาไกลเติบอยู่ อากาศลมวีวีแต่ว่ามันก็มีขี้ฟ้า ฟ้าสลัวสลัว ครับ บ่น่าสิเป็นฝนเป็นฟ้าได้ดอก คือบรรยากาศ ประมาณนี้ล่ะ คันช่วงออกพรรษาหน้ากฐินก็สิจั่งซี้ล่ะฟ้า ลมวีวีลมว่อยว่อย ลมว่อยๆ ปลาลง ลมอวย ปลาลงหลุม วัดหนองผะองค์ อำเภอลำปลายมาศครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ พี่น้อง มาฮอดกันแล้ว มาฮอดกันแล้ว มาครับมา มาแลงมาพ้อกันครับ อันนี้ก็บ่ต่ำแต่ตีสี่ตีห้าคือเมื่อคืนนี่แหละครับ พอเป็นบุญบ้านเฮาแล้ว เข้าช่วงเทศกาลแล้ว ส่วนมากงานคันเป็นทางบ้านเฮาโซนบ้านเฮามีแต่สอดแจ้งครับ งานสอดแจ้งอย่างเดียว สถานที่ที่คุ้นเคยครับ สามแยกหนองผะองค์ วันอาทิตย์ก่อนมันคณะระเบียบฮึประถมน้อมานี่บ่ได้เล่นครับ ฝนห่ำนี่ก็ได้ เห็นในคลิปอยู่ เห็นในต่อต่ออยู่ บ่ได้เล่น บ่ได้แสดง ฝนแห้งแต่แต่มื้อนี้บ่เป็นจั่งซั้นครับ สภาพพื้นแห้งสนิทครับบ่มีน้ำพอเม็ดแห้งดีครับฮอดแล้วเด้ออยู่ติดถนนเส้นมาจากหนองหงส์ครับหนองหงส์ลำปลายมาศอยู่สามแยกพอดีเด้อพี่น้อง ผู้ผ่านไปผ่านมาพี่น้อง เอฟ ซี ทางนี้ครับ มาให้กำลังใจกันได้ครับมื้อแลงครับอ่าโอเค ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตาม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อใหญ่วันแหน่เด้อเอาขอบคุณหลาย ๆ ช่อง YouTube พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official วันนี้สิขอตัวไปซักผ้าซักเสื้อก่อนหามันแห้งพอได้ตากเอาทีมงานเขาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ พบกันพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปูนปูน.